บอกเลยเพื่อนๆนะวันนี้มิตซูนะ Lancer ปี สองพันสี่ นะครับ ออโต้นะครับ รถบ้านเดิมๆเลยนะ นะครับ เข้ามาใหม่ตอนเย็นนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะ หนึ่งในร้อยก็ว่าได้เลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้หายากมากๆนะสภาพแบบนี้เพื่อนๆ กันชนหน้ากันชนหลังนี่คือแนบสนิทหมดนะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ เจ้าของใช้นี่รักษาอย่างมากๆเลยนะครับ มาดูภายในนะครับ ภายในนี่บอกเลยเบาะกำมะหยี่นะ ทุกชิ้นทุกตัวทุกเบาะยันแผงประตูเลยนะ สวยสะอาดเนียนมากๆนะ เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลย แผงประตูนี่บอกเลยว่าทุกบานนี่คือสวยสะอาดแบบ ไม่มีรอยเลยครับพูดง่ายๆคอนโซลนี่คือทุกชิ้นเนี่ยบอกเลยว่าเดิมมากๆนะ จริงๆฮะหนึ่งในร้อยครับรถแบบเนี้ย บอกเลย นะครับหน้าหลังท้ายเทยเดิมหมด ที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สด้วย ห้องท้ายกว้างขวาง ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเพื่อนๆห้องเครื่องบอกเลยอย่างกับป้ายแดง สวยจัดจัดหนึ่งในร้อยบอกเลยมารับไปเลยเพื่อนๆ ราคาสุดพิเศษ แปดหมื่นห้าพัน บาท รับไปเลยจ้า